สวัสดีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็มาอยู่กับผม ในเล้าไก่นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องราวการ เลี้ยงไก่ไข่นะครับ หรือเรื่องราวต่างๆในการเลี้ยงไก่ไข่นะครับ ไม่ว่าจะปัญหาต่างๆนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาพูดถึงแล้วก็มาบอกเล่ามาแชร์นะครับ หรือ อาจจะเป็นการเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับ ก็วันนี้นะครับ คือเสียงสะท้อนนะครับหลายๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคนะครับผู้บริโภคไข่ไก่นะครับ แล้วก็ เกษตรกรรายย่อยนะครับ ก็ เสียงสะท้อนค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องราวต่างๆ ในการ เลี้ยงนะครับ ในการจำหน่ายไข่ไก่นะครับ ซึ่ง ทุกวันนี้นะครับมันเป็นปัญหา ผลกระทบไปสู่ ผู้บริโภคนะครับ ก็เนื่องจาก สภาวะทุกวันนี้นะครับ มันเป็น อะไรไม่รู้นะครับ ปั่นป่วนกันไปหมดนะครับ เดี๋ยวจะ ค่าอาหาร สัตว์แพงขึ้นนะครับ ราคาไข่ ลดลงนะครับ ราคาไข่แพงขึ้นนะครับ ไข่ขาดตลาดนะครับ ก็ทำให้ หลายๆปัญหานะครับ ผลกระทบมา ถึงผู้บริโภคเลยนะครับ แล้วก็ผู้ค้ารายย่อยนะครับ ไม่รู้ว่าเจ้าใหญ่ๆเขาทำอะไรกันนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาเล่ามาแชร์นะครับ เสียงสะท้อนต่างๆให้กันฟังนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงนะครับ เกษตรกรรายย่อยนะครับ ที่ แบกรับ ค่าอาหารสัตว์นะครับค่าอาหารไก่นะครับค่อนข้างที่จะแพงนะครับขึ้นราคาแบบ เทน้ำเทท่านะครับ โอเคนะครับคือคลิปนี้ผมจะมาพูดย้อนคืนก่อนนะย้อนกลับไปก่อนนะก็คือ ช่วง2 เดือนที่แล้วนะครับมันเป็นปัญหาก็คือ ไข่ ราคาถูกนะครับไข่ราคาถูกนะครับ แล้วก็ ไข่ล้นตลาดนะครับเยอะแยะนะครับทุกวัน เมื่อ2 เดือนก่อนที่แล้วนะครับอันนี้เดือนนี้ก็เป็นเดือน มิถุนา64นะครับมิถุนา64วันนี้ก็เป็นวันที่15มิถุนา64นะครับนะย้อนไปเมื่อ2 เดือนก่อนนะครับนะ ราคาไข่ค่อนข้างที่จะถูกมากนะครับแล้วก็ไข่ล้นตลาด นะครับ แล้วพอมาถัดอีกเดือนหนึ่งก็คือค่าอาหารสัตว์แพงขึ้นแพงขึ้นนะครับสวนกระแสกันนะครับสวนกระแสกันราคาไข่ลดลงไข่ล้นตลาดนะ แล้วก็ค่าอาหารสัตว์แพงขึ้นนะครับอันนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับก็ไม่รู้นะครับนะก็ส่งผลกระทบให้กับ เกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ไข่รายย่อยนะครับนะครับรวมไปถึง ผู้บริโภคในช่วงนั้นนะครับก็ถือว่า เป็นช่วงโอกาสที่ได้ราคาไข่ถูกนะครับก็ซื้อไปกันแต่ละครั้งแผง2แผง3แผงนะครับซึ่งช่วงนั้นก็เป็นการ ส่งออก เป็นเรื่องของการส่งออกนะครับมันไม่สามารถที่จะส่งออกได้เพราะว่าด่านต่างประเทศนะครับมันไม่สามารถที่จะระบายไข่ไก่ออกไปได้นะครับมันทำให้เจ้าใหญ่ๆนะครับ ไข่ล้นตลาดก็คือตีย้อนขึ้นมาให้กับ ผู้บริโภคนะครับ ก็เป็นช่วงที่ผู้บริโภคถือว่าเป็น โอกาสที่ดีนะครับได้ราคาไข่ถูกนะครับก็ได้บริโภคกันไปเป็นเดือน2 เดือนนะครับก็ช่วงนั้นก็เป็นช่วง สวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับก็มีคน ไปซื้อจับจ่ายนะ ไปเหมาไข่2แผง3แผงนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีอย่างหนึ่งนะครับแต่ อีกอย่างหนึ่งผลกระทบนะครับให้กับ ผู้ประกอบการก็คือผู้เลี้ยงไก่ไข่รายย่อยนะครับ ราคา ถ้าเราจะไปแข่งกับเจ้าใหญ่ๆนะครับมันไม่สามารถที่จะแข่งได้นะครับถ้าเราจะไปเล่ขายเหมือนเจ้าใหญ่ๆนะครับ ทีนี้มันก็ส่ง ผลกับต้นทุนของเรานะถ้าเราไปขายราคาถูกเราก็ขาดทุนนะครับแต่ สวนกระแสมาอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือค่าอาหารแพงนะครับค่าอาหารไก่ไข่เป็ดไข่เนี่ยแพงนะครับแพงบวกขึ้นมาแต่ละเดือน5 บาท10 บาทแต่ละพื้นที่นะครับแต่ละยี่ห้อ นะครับมันก็เป็นอะไรที่ปั่นป่วนกันไปหมดนะครับช่วงนั้นนะครับ ก็เลยนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสดีของลูกค้าผู้บริโภคนะครับแต่จะเป็นผลกระทบให้กับ ผู้ประกอบการเลี้ยงไก่ไข่รายย่อยนะครับซึ่งแบกรับภาระต้นทุนค่อนข้างที่จะ สูงนะครับแต่ราคาไข่ไก่ลดลงนะครับจะไปสู้ราคาจะไปลดจะไปเท ราคาต่ำกว่าทุนก็มันก็อยู่ไม่รอดนะครับเอาไปมามันกลายเป็นไข่ ค้างสต็อกไข่ล้นตลาดนะครับก็เลยทำให้ มีเสียงสะท้อนจากผู้บริโภคนะอันนี้พูดถึงในพื้นที่ของผมนะครับเรื่องส่วนตัวก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับก็คือมีลูกค้ามา เล่าให้ผมฟังนะครับมีร้านส่งต่างๆเอาไข่เอามาส่งในจำนวนราคาถูกเยอะแยะมาขายตามร้าน ขายของชำทั่วไปนะครับทำให้ ไข่มันเยอะนะครับเยอะทีนี้ผู้บริโภคเอาไปกินนะครับเอาไปบริโภคนะครับมันก็เลย กลายเป็นไข่ที่เน่านะครับไข่เน่าก็คือไข่ที่ ไปซื้อมาไปเคาะออกนะครับก็จะกลายเป็นน้ำนะครับไข่แดงกลายเป็นน้ำหมดนะครับรวมกันเป็นน้ำหมดไม่ทั้งไข่แดงไข่ขาวนะครับรวมกันเลยนะครับมันไม่เป็นก้อนนะครับนะก็ทำให้ ผู้บริโภค เกิดความรู้สึกที่ คิดว่าได้ซื้อไข่เน่านะครับอันนี้ก็ไข่ราคาถูกนะครับก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับและทีนี้ก็มาส่งผลให้กับ ผู้ที่จำหน่ายปลีกนะครับก็ต้อง รับผลกระทบนี้ไปนะครับลูกค้าก็ต่อว่ามานะครับก็เนื่องจากช่วงที่แล้วเนี่ยมัน ไข่มันขาด ไข่มันล้นตลาดนะครับมันล้นตลาดก็เลยทำให้ไข่มันค้างสต็อกนานนะครับก็เลย ไม่สามารถที่จะระบายไข่ออกได้นะครับเจ้าใหญ่ๆก็ต้องไปเทขายลดราคากระหน่ำนะครับตามตลาดนัดนะครับแผงลอยทั่วไปนะครับมันก็เลยทำให้ ส่งผลให้กับรายย่อยนะครับแบกรับต้นทุนนะครับสินค้าค้างสต็อกมากมายนะครับก็อันนี้ก็เป็น เรื่องอีกส่วนหนึ่งนะครับแต่ อีกส่วนหนึ่งในเรื่องณทุกวันนี้นะครับ ไข่ไก่นะครับ ขาดตลาดนะครับขาดตลาดแล้วก็ไข่ไก่ราคาแพงขึ้นนะครับแต่อาหารไก่ไข่นะครับยังไม่ลดราคานะครับยังไม่ลดราคายังขึ้นอยู่นะครับยังขึ้นอยู่นะครับ จากปกติผมเคยซื้อมานะครับอยู่ข้างหลังนะครับผมเคยซื้ออยู่ที่ กระสอบหนึ่ง380 บาทนะครับทุกวันนี้ก็400 บาทแล้วนะครับผมซื้อในราคาส่งนะครับก็ไม่รู้ว่าพื้นที่ต่างๆมันจะราคาเท่าไหร่นะครับ มันไม่เหมือนกันนะครับพื้นที่แต่ละพื้นที่ยี่ห้อแต่ละยี่ห้อมันไม่เหมือนกันใช้ไม่เหมือนกันนะครับนะเซลล์แต่ละเซลล์ร้านขายอาหารสัตว์มันก็จะขายเฉพาะยี่ห้อของเขานะครับนะแต่ละพื้นที่มันไม่เท่ากันราคาก็ไม่เท่ากันนะครับอันนี้ต้องเข้าใจในส่วนหนึ่งนะครับ คือนะครับ ย้อนขึ้นมาณปัจจุบันนี้นะครับไข่ราคาที่ค่อนข้างที่จะแพงนะครับขึ้นนะครับ เทียบเท่ากับราคาไข่เป็ดเลยนะครับนะก็ทำให้กับ ผู้บริโภคเดือดร้อนนะครับย้อนมาณทุกวันนี้เดือดร้อนนะครับ ไม่เหมือน2 เดือนก่อนนะครับลูกค้าได้ราคาไข่ถูกแต่ทุกวันนี้ ซื้อในราคาที่แพงขึ้นนะครับราคา ไข่ไก่นะครับเทียบเท่ากับราคาไข่เป็ดราคาใกล้เคียงกันเลยนะครับ ทีนี้ก็กลายเป็น ก็คือ ไข่ขาดตลาดก่อนนะครับก็คือไข่ไก่ขาดตลาดก่อนก็คือช่วงที่แล้วมัน ไข่ไก่มันค้างสต็อกเยอะแยะนะครับฟาร์มใหญ่เขาก็เทขาย ลดกระหน่ำทีนี้พอมาช่วงนี้ ไข่ไก่มันระบายออกไปได้ก็คือสามารถส่งออกไปได้นะครับมันก็เลยทำให้ ไข่ขาดตลาดนะครับก็เลยทำให้ ราคาปรับ ไข่ไก่ราคาปรับขึ้นนะครับก็ส่งผลให้กับ กระทบให้กับลูกค้านะครับที่ผู้บริโภคนะครับโดยตรงนะครับนะก็ ทำให้ ผู้บริโภคต้องซื้อในราคาที่แพงมากขึ้นจากปกตินะครับ นะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับ เกษตรกรรายย่อยนะครับแต่มันเป็นปัญหานะครับก็คือ ถ้าเราจะเอาไข่ราคาถูกราคา เท่านี้เราจะไปขายอัพในราคาที่ ตามท้องตลาดแพงขึ้นไปอีกมันก็ ลูกค้าผู้บริโภคก็ไม่มีเงินที่จะไปซื้อนะครับเพราะว่าราคาไข่แพงมากขึ้นนะครับ ปัญหาไข่ขาดตลาดเป็นยังไงนะครับก็คือ บริษัทใหญ่ๆมันสามารถที่จะ ส่งออกได้แล้วนะครับนะ ทีนี้ปัญหาช่วงไข่ขาดตลาดมันมี เหตุผลอย่างหนึ่งนะครับเจ้าใหญ่ๆนะครับเขาลดจำนวนไก่แม่ไก่ลงนะครับ จากเคยที่เขาเลี้ยงเป็นหมื่นตัวนะครับเขาลดมาให้เหลือหลักพันตัวนะครับ มันก็เลยเพื่อที่จะประคองธุรกิจของเขายืนต่อไปได้นะครับเขาก็เลยต้องลดจำนวนแม่ไก่ลงนะครับทำให้ไข่เหลือในจำนวนที่พอไปได้นะครับแต่ ปัญหามันพอเขาลดจำนวนแม่ไก่ลงนะครับมันก็เลยทำให้ไข่ขาดตลาดนะครับการส่งออกเขาก็ วิ่งแล้วนะครับวิ่งไข่ก็วิ่งออกนอกประเทศได้แล้วจำหน่ายส่งออกทั่วประเทศนอกประเทศได้แล้วนะมันก็เลย ทำให้ไข่ขาดตลาด แม่ไก่ก็ขาดตลาดเหมือนกันนะขาดก็คือขาดฟาร์มนะในฟาร์มก็มีน้อยนะครับทีนี้ก็เกิดกลายเป็นอัพราคาไข่ไก่ขึ้นนะครับประมาณนี้นะครับมันก็เลยส่ง ผลกระทบกับผู้บริโภคโดยตรงนะครับนะ แต่ปัญหานะครับ ไข่ราคาอาหารสัตว์ยังไม่ลดนะครับยังไม่ลดยังเท่าเดิมนะครับ ยังเท่าเดิมนะครับอันนี้ส่วนหนึ่งนะครับเรา จะมาขายเทลดราคานะครับไม่ได้นะครับเราก็ต้อง อัพราคาขึ้นตาม กลไกตลาดนะครับนะเพราะว่าอาหารสัตว์ แต่ละชนิด มันยังไม่ลงนะครับเราก็ต้อง ผู้ ค้ารายปลีกรายย่อยนะครับก็ต้องขึ้นตามนะครับเกษตรกรรายย่อยก็ต้องขึ้นตามกระแสตามค่าอาหารสัตว์นะครับมันแพงขึ้นเราก็ต้องขายแพงขึ้นนะครับนะถ้าเราไปขายราคาเท่าเดิมขาดทุนนะครับเราก็ต้อง เข้าใจในส่วนนี้นะครับแต่ผลกระทบนะครับมันก็จะตกไปอยู่ที่ผู้บริโภคโดยตรงนะครับอันนี้ก็คือเสียงสะท้อนนะครับอีก ช่วงนี้นะครับช่วงนี้ผลกระทบนะครับมันเป็นอะไรที่วุ่นวายกันเป็นหมดนะครับ ก็คือมีคนฝากให้ผม มาลง YouTube บอกว่า ฝากให้ เสียงสะท้อนผู้บริโภคหน่อยนะครับราคาไข่ทำไมแพงขึ้น นะครับอาหารไก่ไข่เป็ดไข่ทำไมมันแพงขึ้นนะครับส่งผลกระทบผู้ค้ารายย่อย นะครับผู้บริโภคนะมันมีปัญหากันนะครับ เราจะไปขายในราคาที่สูงขึ้นก็ไม่ได้นะครับก็ทำให้ ลูกค้าไม่มีเงินซื้อประมาณนี้นะครับ ก็ ผมก็ขอเป็นข้อต่อหนึ่งนะครับให้กับ ผู้ที่ดูแลเรื่องราคาอาหารสัตว์นะครับ มันเป็นเพราะเหตุไหนนะครับ เกิดอะไรขึ้นทำไมวัตถุดิบต่างๆทำไมมันแพงขึ้นนะครับแล้วทำไม ส่งออกวัตถุดิบทำไมส่งออกแต่ต่างประเทศนะครับแค่ทำไม วัตถุดิบ ส่วนประกอบของอาหารสัตว์ทำไมมันแพงขึ้นในประเทศไทยนะครับบอกหลายคนก็บอกว่า ปริมาณอาหารสัตว์มันไม่เพียงพอต่อในการผลิตอาหารสำเร็จรูปนะครับ นั่นก็เป็นกลไกของเขานะครับแต่ทำไมไปขายให้กับ ส่งออกนอกประเทศทำไมราคาถูกทำไมมาขายในประเทศไทยประเทศตัวเองทำไมราคาแพงนะครับก็ฝากผู้ดูแลนะครับ เกี่ยวกับ เรื่อง ราคาอาหารสัตว์นะครับก็ช่วยมาชี้แจงด้วยนะครับว่าทำไมนะมันเกิดขึ้นมาทำไมเกิดขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับก็ อยากให้มาชี้แจงกับ ผู้บริโภคแล้วก็เกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ไข่รายย่อยไม่ก็จะเป็นพวก เลี้ยงเป็ดไข่ไก่ไข่นะครับนะก็อยากให้ กระทรวงพาณิชย์หรือว่ากระทรวงที่ควบคุมราคาต้นทุนอาหารนะครับก็อยากให้มาชี้แจงนะครับนะว่าทำไม ราคาอาหาร สัตว์ทำไมมันแพงขึ้นทำไมไม่ลดลงนะครับ ทั้งที่ นะครับ มันสวนกระแสกันกับวัตถุดิบนะครับก็มันก็มีข้อแตกต่างรายย่อยนะครับ เกษตรกรรายย่อยเขาก็มีส่วนประกอบส่วนผสมของเขาก็อยู่ได้นะครับนะเขาก็มีสูตรอาหารของเขานะครับโดยเฉพาะนะครับแต่วัตถุดิบมันก็ บวกราคาเพิ่มมาเหมือนกันนะครับวัตถุดิบไม่ว่าจะเป็น ข้าวโพดนะครับข้าวโพดบดนะครับนะหรือ ข้าวโพดบดหยาบบดละเอียดนะครับปลาป่นนะครับเปลือกหอยป่นประมาณนี้นะกากถั่วเหลืองนะครับนะประมาณนี้มันเริ่มที่จะบวกขึ้นมา5 บาท3 บาท5 บาทแล้วนะครับนี้ก็ต้องไปมองด้วยว่า ทำไมวัตถุดิบมันแพงขึ้นนะ อันนี้ก็ส่งผลกระทบมาให้ราคาอาหารสัตว์มันแพงขึ้นนะครับก็อยาก จะ เป็นข้อต่ออีกข้อต่อหนึ่งนะครับฝาก กระทรวงพาณิชย์เรียกว่ากระทรวงไหนที่ดูแลนะอันนี้ผมไม่รู้เรื่องว่าใครเป็นผู้ดูแลควบคุมราคาอาหารสัตว์นะครับก็ฝากไว้นะครับนะก็เป็นเสียงสะท้อนจากผู้เลี้ยงไก่ไข่เกษตรกรรายย่อยนะครับส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคด้วยนะครับ ราคา ไข่ไก่แพงขึ้น แล้วก็ราคา มันทำให้ลูกค้านะครับ ไม่สามารถที่จะไปซื้อกินได้นะครับ มันก็ส่งผลมากับไข่เป็ดเหมือนกันนะครับ ราคาไข่เป็ดนะครับ มันก็ทำให้ไข่เป็ดขาดตลาดเหมือนกันนะครับ ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีสำหรับไข่เป็ดนะครับ ที่ ระบายไข่เป็ดออกได้ดีนะครับราคาก็ยังเหมือนเดิมยังไม่ขึ้นนะครับ แต่ราคาไข่เป็ดไข่ไก่มันก็เลย มัน balance กันมันใกล้เคียงกัน แต่ไข่ไก่มันขาดตลาดนะครับ ทุกวันนี้ลูกค้าก็ต้องหันไปกินไข่เป็ดแทนนะครับ เพราะว่า ไข่เป็ดมันโปรตีนสูงกว่านะครับ สูงกว่าไข่ไก่อยู่แล้วนะครับ อาหารเป็ดก็แพงกว่าอาหารไข่ไก่อยู่แล้วนะครับ แต่ทุกวันนี้มันก็ไข่เป็ดมันก็ขายอยู่ราคาเท่าเดิมนะครับ แต่ไข่ไก่พุ่งสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ อันนี้ก็ฝากด้วยนะครับ ใครอยากจะ แบ่งปันใครมีความคิดเห็นยังไงก็ ลองบอกเล่า ลองแชร์ปัญหามาได้นะครับ หรือใครมีความคิดเห็นต่างก็ ฝากมาได้นะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ผมยินดีเป็นข้อต่ออีกส่วนหนึ่งในช่องYouTube นะครับหรือว่าจะเป็นเพจ Facebook ของผมก็ได้นะครับ ก็ผมจะเป็นส่วนหนึ่งให้นะครับ ใครมีปัญหาอะไรอยากจะพูดอยากจะคุยก็ ลองมาปรึกษากัน ลองมาแชร์มาบอกเล่ากันนะครับ ผมยินดีเป็นข้อต่อหนึ่งนะครับให้กับ ผู้บริโภคและเกษตรกรรายย่อยนะครับ ก็ยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นผลกระทบเป็นเสียงสะท้อนสำหรับ ผู้เลี้ยงไก่ไข่รายย่อยนะครับนะก็เสียงสะท้อนไปกับผู้บริโภคนะครับ มันเป็นปัญหากันนะครับก็อยากให้ หลายๆคนมา เล่ามาแชร์ประสบการณ์ กันฟังนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาต จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม